ก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาซาตานจะจำแลงตัวเองเป็นพระคริสต์เทียมเท็จและเข้ามาล่อลวงคนทั้งโลกและการล่อลวงครั้งสุดท้ายของมันนี่เองจะเป็นการเตรียมการเพื่อที่จะกดขี่ข่มเหงคนของพระเจ้าอย่างถึงที่สุด แล้วซาตานจะจำแลงตัวเองเป็นพระคริสต์เมื่อใดในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ ในขณะที่เรามองไปทั่วโลกเราเห็นความโกลาหลที่กำลังเกิดขึ้นเราเห็นสงครามที่ยังคงดำเนินต่อไปเราเห็นความทุกข์ยากลำบากเราเห็นภัยพิบัติต่างๆ ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราคนไทยยังคงมีสันติสุขเรายังสามารถทำมาหากินไม่เพียงแค่นั้นเรายังสามารถวางแผนอนาคตของเราต่อไปข้างหน้า แต่แน่นอนเราไม่รู้ว่าความสันติสุขที่เรามีอยู่ณเวลานี้จะมีอยู่อีกนานแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าเราทั้งหลายทุกคนต่างรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผมเชื่อว่าเหล่าผู้เชื่อมากมายที่กำลังเผชิญกับปัญหามากมายของเขาในแต่ละมุมของโลกเขากำลังอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเหมือนกับที่ฮาบาคุกได้อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าอีกนานแค่ไหนองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกนานแค่ไหนก่อนที่ความทุกข์ยากเหล่านี้จะสิ้นสุดลง การเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ากลายเป็นความหวังสูงสุดในชีวิตคริสเตียนของเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามแม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศไทยในขณะที่เรามองเห็นศีลธรรมของคนไทยกำลังตกต่ำลงเราเห็นผู้ที่มีอำนาจกำลังใช้อำนาจของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน สิ่งเหล่านี้เรารู้ดีว่าโลกจะไม่ดำเนินตลอดไปและเมื่อเราศึกษาคำพยากรณ์ของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนั้นเป็นการบอกให้กับเราว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราใกล้จะเสด็จกลับมาแล้วตามพระคำของพระเจ้าที่บอกให้กับเราว่าเราไม่ได้เป็นคนของโลกนี้แต่เราเป็นคนของพระเจ้าฟิลิปปีบทที่สามข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด แต่เราเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์และเรารอคอยผู้ช่วยให้รอดจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงร่างกายอันต่ำต้อยของเรา ให้เหมือนพระกายของพระองค์ที่เต็มด้วยพระรัศมีตามพลังอำนาจที่ทำให้พระองค์สามารถให้ทุกสิ่งอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ในพระธรรมฟิลิปปีได้กล่าวชัดเจนว่าเราเป็นพลเมืองสวรรค์ เราไม่ได้เป็นคนของโลกนี้แน่นอนเราเรียนรู้แล้วว่าไม่มีประเทศใดบนโลกนี้ที่จะมอบสันติสุขที่แท้จริงให้กับเราหรือว่าความมั่นคงที่แท้จริงให้กับเราและชีวิตที่ไม่เผชิญกับปัญหาใดๆ เราเป็นพลเมืองสวรรค์และเรายังคงรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราที่จะลงมาช่วยเหลือเรา แต่แน่นอนว่าในพระคำแมทธิวเองพระเยซูคริสต์ได้เปิดเผยให้กับเราได้เข้าใจว่า ก่อนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อรับคนของพระองค์นั้นเนี่ยจะมีพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้นหลายๆครั้ง และไม่เพียงแค่หลายครั้งเท่านั้นแต่จะเกิดขึ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายและหากว่าเราไม่เตรียมตัวให้ดีเราจะไม่รู้เลยว่านั่นคือพระคริสต์เทียมเท็จแมทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด จงอธิษฐานขอให้วันที่ท่านหนีนั้นจะไม่เกิดในฤดูหนาวหรือวันสะบาโต เพราะว่าในเวลานั้นจะเกิดความทุกข์ลำบากยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีตั้งแต่เริ่มโลกมาจนถึงทุกวันนี้และจะไม่เกิดขึ้นอีกเลยในพระธรรมแมทธิวที่ยี่สิบสี่พระเยซูคริสต์ได้พูดถึงพระคริสต์เทียมเท็จที่จะเกิดขึ้นถึงสองช่วงเวลาด้วยกันช่วงแรกเป็นช่วงที่เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นบนโลกนี้ในขณะที่ยังคงมีเวลาที่พระเจ้าจะอภัยกับคนอธรรมในขณะที่คนชอบธรรมยังสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าในขณะที่คนชอบธรรมยังสามารถล้มลุกคลุกคลานอยู่ในความบาปและเมื่อเราสารภาพความบาปของเราพระเจ้าจะอภัยความบาปนั้นให้กับเราในเวลานั้นจะมีพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้น ตามที่เราเห็นในเวลานี้เราเห็นพระคริสต์เทียมเท็จที่เกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาเราเห็นคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นพระคริสต์อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์เราเห็นคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นพระคริสต์อยู่ที่ประเทศจีน สิ่งเหล่านี้เป็นการเกิดขึ้นตามคำพยากรณ์ในช่วงแรกของพระธรรมแมทธิวยี่สิบสี่ แต่ในข้อที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดตามที่ผมได้อ่านไปแล้วนั้นได้กล่าวไว้ว่าในขณะที่เราจะต้องหนีนั้นพระเยซูคริสต์กล่าวว่าขอให้เรานั้นอย่าได้ต้องหนีในฤดูหนาวหรือตรงกับวันสะบาโตของพระเจ้า เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่จะเกิดความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส เราเรียกความทุกข์ยากนี้ว่าความทุกข์ยากเจ็ดประการหรือว่าภัยพิบัติเจ็ดประการนั่นเองเป็นความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและหลังจากนั้นจะไม่มีความทุกข์ยากอีกนั่นก็คือช่วงระยะเวลาที่พระกรุณาของพระเจ้าได้ถูกปิดลงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ ในพระธรรมดาเนียลเองดาเนียลได้เห็นถึงเหตุการณ์นั้นด้วยเช่นกันดาเนียลที่สิบสองข้อหนึ่งในครั้งนั้นมีคาเอลเจ้าผู้ครอบครองยิ่งใหญ่ผู้คุ้มกันชนชาติของท่านจะลุกขึ้นและจะมีเวลายากลำบากอย่างไม่เคยมีมาตั้งแต่ครั้งมีประชาชาติจนถึงสมัยนั้นแต่ในครั้งนั้นชนชาติของพระเจ้าจะได้รับการช่วยกู้คือทุกคนที่มีชื่อบันทึกไว้ในหนังสือในพระธรรมดาเนียลที่สิบสองข้อที่หนึ่งได้กล่าวชัดเจนว่า มิคาเอลหรือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะยืนขึ้นเพื่อปกป้องคนของพระองค์และเมื่อพระองค์ยืนขึ้นเพื่อปกป้องคนของพระองค์นั้นเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษยชาติจะเกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุการณ์เดียวกันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวไว้ในพระธรรมแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่ว่าขอให้เวลาที่เราต้องหนีนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่อย่าได้ตรงในฤดูหนาวหรือว่าวันสะบาโตเพราะว่าในช่วงระยะเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นในเวลานั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าดาเนียลได้เขียนเอาไว้ว่า ในเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากที่สุดนั้นเนี่ยพระเจ้ามีพลไพร่ของพระองค์แล้วพระองค์ได้ทรงเลือกคนของพระองค์แล้วจริงหรือไม่ในพระธรรมแมทธิวบทที่ยี่สิบสี่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไหมว่าในเวลานั้นเองเนี่ยพระเยซูคริสต์ได้เลือกคนของพระองค์แล้วแมทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสองถ้าไม่ได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้าจะไม่มีมนุษย์รอดได้เลยแต่เพราะทรงเห็นแก่พวกที่ทรงเลือกจึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้าในพระธรรมแมทธิวที่ยี่สิบสี่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวชัดเจนว่าในช่วงระยะเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั้นจะเกิดขึ้นซึ่งในพระธรรมวิวรณ์เรียกเหตุการณ์นั้นว่าภัยพิบัติเจ็ดประการ เมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยพระเจ้าจะย่นเวลาเหล่านั้นให้สั้นเข้าเพื่อเห็นแก่คนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเอาไว้แล้วนั่นหมายความว่าณเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าได้ทรงมีคนของพระองค์แล้วถ้าฉะนั้นแล้วหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าคนชอบธรรมจะไม่ละทิ้งพระเจ้าอีกแล้วและคนอธรรมจะไม่กลับมาหาพระเจ้าอีกแล้วเพราะเขาได้เลือกจุดยืนของตัวเองแล้วจริงหรือไม่ในพระธรรมวิวรณ์ได้เปิดเผยให้กับเราได้เห็นอย่างชัดเจนถึงเหตุการณ์นี้วิวรณ์ที่ยี่สิบสองข้อที่สิบเอ็ดจงให้คนอธรรมประพฤติอธรรมต่อไปจงให้คนโสมมประพฤติการโสมมต่อไปจงให้คนชอบธรรมทำการชอบธรรมต่อไปและจงให้คนบริสุทธิ์เป็นคนบริสุทธิ์ต่อไปในพระธรรมวิวรณ์เองพระเจ้าได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นเวลาที่คนชอบธรรมนั้นจะไม่ละทิ้งพระเจ้าซึ่งเราเรียกเหตุการณ์นั้นว่าประตูพระกรุณาของพระเจ้าถูกปิดลง นั่นหมายความว่าเมื่อภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นภัยพิบัติเจ็ดประการเกิดขึ้นประตูพระกรุณาของพระเจ้าถูกปิดลงแล้วและคนของพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงเลือกเอาไว้แล้วสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือพระเยซูคริสต์ยังกล่าวต่อไปในในพระธรรมแมทธิวที่ยี่สิบสี่ว่า แม้แต่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่นั้นเนี่ย จะยังคงมีพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้นและทำการอัศจรรย์หรือหมายสำคัญครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันแมทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสามและยี่สิบสี่ในเวลานั้นถ้าใครบอกท่านทั้งหลายว่านี่แน่พระคริสต์อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่โน่นอย่าเชื่อเลย เพราะว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้นแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อล่อลวงแม้พวกที่พระเจ้าทรงเลือกถ้าเป็นได้ในพระธรรมแมทธิวยี่สิบสี่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ความทุกข์ยากลำบากครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเนี่ย จะมีพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้น จะมีคนบอกกับท่านว่าพระคริสต์อยู่ที่นู่นพระคริสต์อยู่ที่นี่พระเยซูคริสต์กล่าวชัดเจนว่าอย่าได้เชื่อถึงแม้ว่าพระคริสต์เทียมเท็จนั้นจะทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ก็ตามอย่าได้เชื่อว่านั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รักเราอยู่ในช่วงระยะเวลาที่พระคริสต์เทียมเท็จกำลังอ้างตัวเองขึ้นในหลายๆมุมของโลกและไม่เพียงแค่นั้นหลายๆคนเชื่อว่าสงครามที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางจะเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าจะเรียกคืนดินแดนให้กับชนชาติอิสราเอลและพระวิหารหลังที่สามจะถูกสร้างขึ้นและพระเมสสิยาจะปรากฏ แต่พระเยซูคริสต์กล่าวชัดเจนว่าเมื่อมีคนบอกท่านว่าพระคริสต์อยู่ที่นู่นหรือพระคริสต์อยู่ที่นี่ อย่าได้เชื่อแม้แต่ในขณะที่คนอธรรมนั้นจะชั่วร้ายต่อไปและคนชอบธรรมจะไม่ละทิ้งความเชื่อของเขาแล้วก็ตามในเวลานั้นเองซาตานจะยังคงพยายามที่จะเป็นพระคริสต์เทียมเท็จให้เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ซาตานมันจะใช้อำนาจทั้งหมดของมันเพื่อแสดงตัวว่าตัวเองเป็นพระคริสต์เทียมเท็จและไม่เพียงแค่นั้นมันจะทำการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ และจะเตรียมผู้คนมากมายเพื่อจะกดขี่ข่มเหงคนของพระเจ้าตามพระคำวิวรณ์ที่ได้กล่าวไว้ว่าคนของพระเจ้าจะต้องหนีไปยังที่ต่างๆพี่น้องที่รักเราอยู่ในขณะที่เรา ยังอยู่ในช่วงที่มีสันติสุขเรายังสามารถที่จะกลับมาหาพระเจ้าเรายังสามารถได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าดังนั้นและเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง หยั่งรากลึกลงในพระคำของพระเจ้า ตามพระธรรมวิวรณ์ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่จะยังคงสัตย์ซื่อกับพระเจ้าความอดทนของธรรมิกชนคือกลุ่มคนที่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและถือคำพยานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระคริสต์ที่มานั้นเป็นพระคริสต์เทียมเท็จหรือว่าเป็นพระคริสต์ที่แท้จริง แน่นอนว่าเราจะไม่ได้วัดด้วยความรู้สึกของเรา แน่นอนว่าท่านจะต้องไม่ใช่เพียงแค่ฟังคำพูดของผมหรือว่าศาสนาจารย์ของท่าน แต่ว่าเราจะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นไปตามพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเปิดเผยให้กับเราแมทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดเพราะว่าฟ้าแลบจากทิศตะวันออกส่องไปจนถึงทิศตะวันตกอย่างไรการเสด็จมาของบุตรมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนั้นในพระธรรมแมทธิวที่ยี่สิบสี่ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเตือนพลไพร่ของพระองค์ว่าจงระวังพระคริสต์เทียมเท็จนั้นพระองค์พูดต่อไปทันทีว่าหากพระองค์มาจริงๆจะเหมือนกับฟ้าแลบจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก ทุกคนจะเห็นการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในธรรมวิวรณ์พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยกับยอห์นได้เห็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อย้ำเตือนให้กับเราว่าการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่แท้จริงนั้นจะเป็นอย่างไรวิวรณ์ที่หนึ่งข้อที่เจ็ดนี่แน่พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นอย่างนั้นอาเมนยอห์นได้เห็นถึงการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ยอห์นได้เขียนไว้ว่าในตาทุกดวงจะเห็นการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่เพียงแค่นั้นคนอธรรมที่ตายไปที่มีส่วนในการตรึงพระองค์บนไม้กางเขนจะฟื้นขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพื่อเห็นว่าพระคริสต์ที่เขาตรึงบนไม้กางเขนนั้นคือพระผู้สร้างของเขาจริงๆคือพระบุตรของพระเจ้าจริงๆแมทธิวที่ยี่สิบสี่ข้อที่สามสิบและสามสิบเอ็ดเมื่อนั้นหมายสำคัญแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้า มนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะทุกโศกและจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้าทรงฤทธานุภาพและทรงพระรัศมีอย่างยิ่งใหญ่แล้วพระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มาด้วยเสียงแตรที่ดังมากและให้รวบรวมคนทั้งหมดที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วจากทั้งสี่ทิศตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้นในพระธรรมแมทธิวพระเยซูคริสต์ได้กล่าวต่อไปอีกว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองพระองค์จะเสด็จกลับมาอย่างยิ่งใหญ่มาพร้อมกับ เสียงอันดังกึกก้องและไม่เพียงแค่นั้นทูตสวรรค์มากมายจะลงมาพร้อมกับพระองค์และพระองค์จะส่งทูตสวรรค์เหล่านั้นเข้ามารวบรวมคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกสรรไว้แล้วนั่นหมายความว่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะไม่มาที่โน่นจะไม่มาที่นี่จะไม่รักษาคนนู้นให้หายจะไม่ทำการอัศจรรย์ให้คนนี้รู้สึกดี เพราะพระองค์ได้ทรงเลือกคนของพระองค์ไว้พร้อมแล้วและเมื่อพระองค์ลงมานั้นเป็นการเก็บเกี่ยวคนของพระองค์เท่านั้นแล้วการเก็บเกี่ยวคนของพระองค์โดยทูตสวรรค์เหล่านั้นเป็นอย่างไรเปาโลได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจมากขึ้นว่าเมื่อการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ามานั้นจะเป็นอย่างไรหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สิบหกและสิบเจ็ด คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อนในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาเปาโลได้กล่าวชัดเจนว่าหากเป็นการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่แท้จริงนั้นเนี่ย คนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอน จะต้องมีหลุมฝังศพที่เปิดออกและคนของพระเจ้าจะลุกขึ้นมาสู่ร่างกายใหม่ร่างกายที่เหมือนกับขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย จะมีผู้คนมากมายแม้แต่ทะเลจะคืนคนของพระเจ้าให้กับพระองค์ไม่ว่าผู้เชื่อนั้นเสียชีวิตอยู่ที่ใดคนเหล่านั้นจะฟื้นขึ้นมาจากความตายเข้าสู่ร่างกายที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ซึ่งเหมือนกับขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วคนที่เป็นอยู่ล่ะแล้วเราที่ยังคงมีชีวิตอยู่จะเป็นอย่างไรหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดหลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์ผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์ผู้เป็นเจ้าเป็นนิจสำหรับเราที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่และจะถูกรับขึ้นไปพร้อมๆกับคนที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วเราจะไปพบพระเยซูคริสต์ที่ไหนเอ่ย พระคัมภีร์กล่าวชัดเจนว่าเราจะพบกับพระองค์บนฟ้าอากาศ ดังนั้นเองแล้วจึงทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงไม่ใช่พระคริสต์เทียมเท็จนั้น พระองค์จะไม่มาเหยียบบนโลกนี้ จะไม่มี หนึ่งพัน ปีบนโลกนี้แต่เราจะไปพบกับพระองค์บนฟ้าอากาศและพระองค์จะพาเราไปยังแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพระคริสต์ที่แท้จริงของเรา พระผู้ช่วยให้รอดของเราเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานั้น พระองค์จะไม่มาที่โน่นจะไม่มาที่นี่จะไม่ทำการอัศจรรย์พระองค์แน่นอนพระองค์จะไม่มาเพียงแค่กรุงเยรูซาเล็มหรือว่าพระวิหารหลังที่สามเท่านั้นแต่ทุกคนในตาทุกดวงจะเห็นการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมๆกัน นี่แหละคือความงดงามของพระเจ้าของเรา ของความเชื่อของเราเมื่อเรามีความเชื่อตามพระคัมภีร์ของพระเจ้า เราเป็นกลุ่มคนที่รอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราไม่ได้เชื่อเพียงแค่ตามความรู้สึก หรือว่าเราไม่ได้เชื่อตามเพียงแค่คำสอนที่บอกต่อๆกันมาของคนในโบราณกาลแต่เราเชื่อตามพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นแสงตะเกียงที่จะส่องทางให้กับเราในขณะที่เรายังคงดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดบนโลกนี้พี่น้องที่รักในขณะที่เราเตรียมตัวเพื่อต้อนรับการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่าให้ซาตานมาล่อลวงเรา แน่นอนเรารู้ดีว่าพระคริสต์เทียมเท็จจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวินาทีสุดท้ายและซาตานเองจะจำแลงตัวเองเป็นพระคริสต์ และจะทำการอัศจรรย์ครั้งยิ่งใหญ่ แต่เมื่อเราเห็นการจำแลงเป็นพระคริสต์เทียมเท็จและทำการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วยอำนาจของซาตานแล้วเราจะรู้ทันทีว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่แท้จริงของเราใกล้จะเสด็จกลับมาแล้วเพราะเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาทุกคนจะเห็นพระองค์และพระองค์จะไม่มาเหยียบบนโลกนี้แต่เราจะถูกรับขึ้นไปพบกับพระองค์บนฟ้าอากาศขอให้พระเจ้าทรงอวยพรให้กับท่านในขณะที่ท่านเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ โมทนาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สถิตในฟ้าสวรรค์พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์อย่างมากมายสำหรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเราขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่เปรียบเสมือนตะเกียงแสงสว่างให้เราได้ส่องทางในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ขอให้เราทั้งหลายทุกคนเตรียมตัวเพื่อจะอยู่กับพระองค์ในแผ่นดินของพระองค์ทุกสิ่งนี้กราบทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน